สวัสดีค่ะ กิฟโอเพ่นรถค่ะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มีรถมานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ของเราเลยนั่นก็คือ Nissan X-Trail 2.5 VL ค่ะ ปี 2017 นะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันกับน้องกิฟเลยนะคะ ว่าคันนี้จะสวยและน่าใช้ขนาดไหนเชิญค่ะ Nissan X-Trail คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์คันนี้ต้องมนต์เสน่ห์ในความสปอร์ตอย่างครบครันมาพร้อมลุคหรูดูลุย ให้ความรู้สึกดูเป็นรถยนต์ที่พรีเมียมมากๆโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวทันสมัยภายในกว้างขวาง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกจัดเต็มนั่งสบาย และไม่มีความเมื่อยล้าแม้จะต้องเดินทางไกลๆค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2,500 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 175 แรงม้า ระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4WD ระบบเกียร์อัตโนมัติ กุญแจพร้อมปุ่ม Start Stop Engine พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง 3 ก้าน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control หน้าจอระบบสัมผัสเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ ระบบนำทาง Navigator เบาะหนังสีดำ 7 ที่นั่ง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะแถวหลังพับเก็บได้ 60-40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวา และด้านหลัง กล้องมองหลังขณะถอยจอด ประตูฝาท้ายสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า กระจกหน้าต่างและกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า หลังคาพาโนรามิกซันรูฟ ยางมิชลินไพรมาซีปี 2020 รองรับน้ำมัน E20 อัตราบริโภคน้ำมันอยู่ที่ 12-14 กิโลลิตรนั่นเองค่ะ ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติการเซอร์วิสอย่างต่อเนื่อง รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะไปชมคันจริงๆกันมาแล้ว สวยและน่าใช้งานมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ให้รีบเข้ามาชมรถคันจริงๆกันได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิฟต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ